โรงเรียนบ้านแม่ฮ้อยเงิน ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนดีศรีตำบล ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านแม่ฮ้อยเงินในปัจจุบัน เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลแม่ฮ้อยเงิน2ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2476 โดยพระสิงห์คำ อินทนันโท ปีพุทธศักราช 2491 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านแม่ฮ้อยเงิน ปีพุทธศักราช 2511 ได้ย้ายมาอยู่ที่หมู่ 1 บ้านแม่ฮ้อยเงินเหนือ บนเนื้อที่ 6 ไร่ 3 งาน 96 ตารางวา จนถึงปัจจุบัน โดยได้รับการบริจาคที่ดินจากครูบาอินตา คันธโก ปรัชญาของโรงเรียน มีความรู้เชิดชูคุณธรรม นำการพัฒนาสร้างคุณค่าให้สังคม อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ภูมิทัศน์ร่มเย็น งามเด่นวัฒนธรรมล้านนา โรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนบุคลากรรวมทั้งสิ้น 16 คน มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งหมด 111 คน โดยมีนายนิวาส ธาตุอินจันทร์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีพุทธศักราช 2555 โรงเรียนบ้านแม่ฮ้อยเงินได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีศรีตำบลรุ่นที่ 3 หลังจากได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีศรีตำบลแล้ว ทางคณะครูได้เข้าร่วมการอบรมโครงการโรงเรียนดีศรีตำบล ณ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด จากการอบรมดังกล่าว คณะครูได้มาพัฒนาลงสู่นักเรียน โดยเน้นกิจกรรม บ้าน วัด โรงเรียน หรือเรียกว่าบวร เป็นกิจกรรมที่เน้นการมีส่วนร่วมในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและผู้นำศาสนาได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอบรมขัดเกลา อีกทั้งทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการโรงเรียนดีศรีตำบล โดยจัดวางแผนยุทธศาสตร์ กำหนดเป้าหมายในการดำเนินการ ปรับปรุงบริเวณโดยรอบให้ร่มรื่น สวยงาม มีบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้าน จัดบรรยากาศห้องสมุดเหมือนบ้าน จัดหาหนังสือ สื่อใหม่ๆ และมีระบบการให้บริการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอย่างเพียงพอ ปรับปรุงการใช้สื่อการเรียนรู้ วัสดุ อุปกรณ์ ในห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้พร้อมใช้งาน มีศูนย์การเรียนรู้งานอาชีพ เพื่อให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน มีสนามกีฬาที่พร้อมใช้งานและปลอดภัย มีห้องสุขาที่สะอาด เพียงพอ ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ ใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สื่อเทคโนโลยีทันสมัยในการจัดการเรียนรู้ ฝึกความมีวินัย โดยให้นักเรียนรู้จักการดูแล รักษาความสะอาด จัดสิ่งของให้เป็นระเบียบอย่างสม่ำเสมอ ด้วยกิจกรรม 5 ห้องชีวิต คือ ห้องนอนหรือหน้าเสาธง ห้องสุขา ห้องทำงานหรือห้องเรียน ห้องแต่งตัว ห้องครัว หรือโรงอาหาร กิจกรรมจิตอาสาชุมชน ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม มีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น ให้ความช่วยเหลือชุมชน ทำประโยชน์ให้แก่สังคม ตลอดจนถึงการดูแลสมบัติสาธารณะ และการดูแลสิ่งแวดล้อม จากผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการ และได้รับรางวัลดังนี้ ระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ไม่จำกัดช่วงชั้น ปีพุทธศักราช 2554 ระดับภาคเหนือ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ใบตองบายศรีปากชาม ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ไม่จำกัดช่วงชั้น ปีพุทธศักราช 2554 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ปีพุทธศักราช 2555 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการจัดสวนถาดแห้ง ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ไม่จำกัดช่วงชั้น ปีพุทธศักราช 2555 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ไม่จำกัดช่วงชั้น ปีพุทธศักราช 2555 การบริหารอย่างมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนและไว้วางใจจากคณะกรรมการ สถานศึกษา ชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความเชื่อและศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนจำนวนมาก การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน จากการทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจของบุคลากรในโรงเรียน จากความรักความผูกพันของชาวชมพูดำ จึงทำให้โรงเรียนแห่งนี้มีคุณค่าต่อชุมชนต่อไป